ต้องขอ test ก่อนนิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยากกินแบบ
อยากลองชิมแบบร้อน
เออเออแบบร้อนอ่ะ
แต่น้ำแต่รสชาติจะคนละแบบกับที่ชงร้อนปกตินะคะ
อืม
เพราะว่าอันนี้ใช้ปริมาณน้อยกว่าที่ชงเป็นร้อนก็อาจจะเข้มกว่า
อืม
แต่ปกติทานเข้มอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ ได้อยู่ค่ะ
อืม
พร้อมนะคะ ขออนุญาตค่ะ
อ่ะอันนี้แบบขอเขาลองเองนะ
ขอเขาลองเอง
อ่าอันนี้ แบบเย็นนะครับ
ค่ะ น้ำแข็งเพิ่มไหมคะ
อ่าได้ครับ
อืม ก็เปรี้ยวบ้างนะแต่ว่า
อ๋อไม่เป็นไรพูดเลย
แต่ว่าไม่เปรี้ยวมาก แต่หอมหอมคั่วเลย
อืม
ไม่ใช่คอกาแฟหรอกแต่เออก็รู้สึกดี
อืม ครับผม
ก็ได้แล้วกับกาแฟ เขาเรียกว่าอะไรนะ
Syphon
ก็คือจะใช้อะไรแรงดันไอน้ำอะไรสักอย่างที่เขาทำเมื่อกี้นี้ ก็ เมื่อกี้นี้เราเลือกเป็นตัวนี้ เอกวาดอร์ใช่ไหม
อืม
เออ นะคะเขาก็ตอนเสิร์ฟเขาก็จะให้การ์ดมาข้างหลังก็จะมีที่อ่านด้วย อย่างนี้ นะคะ เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกาแฟหรอกเราก็บอกเขาไปว่าเราชอบแบบ ไม่ชอบกาแฟเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเขาแนะนำเป็นอีกตัวหนึ่งมาแหละแต่เราก็ แต่เขาก็บอกว่าตัวนี้ก็ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเออโอเคก็เอาแบบนี้
อันนี้นะ อืมเอ เอลซัลวาดอร์
<laughs> เขาแนะนำมาแล้วเราก็
จ้ะ
เออจริงๆเราสั่งแบบเย็นแล้วเราก็ขอพี่เขาว่าพี่คะเดี๋ยวขอชิมแบบร้อนนิดนึงได้ไหมก่อนเทใส่น้ำแข็งเขาก็เลยเทใส่แก้วเล็กๆนี้มาให้
อืม
ก็มีติดเปรี้ยวนิดหน่อยแต่ว่ามันเป็นเปรี้ยวที่มันขมปลายอ่ะเนาะมันหอมเนาะรับได้นะคะ และส่วนนี้เป็นแบบเย็น เขาบอกถ้าใครกินไม่ไหวก็ใส่ใส่น้ำเชื่อมได้ แบบเย็นก็จะกินง่ายกว่าเพราะมันมีน้ำแข็งละลายไปด้วย <laughs> ถ้าใครอยากไม่ชอบเปรี้ยวก็ตามที่พี่เขาบอกได้เลยนะคะ จะมีอีก สองสาม ตัวเนาะโอเค
โอเค มันมัน
ก็มาลองกันได้ ตอนนี้เขาบอกมีประมาณ ยี่สิบสอง สาขาที่มีประมาณนี้ให้เลือกว่าจะเป็นดริป เป็น เป็นอะไรอ่ะ เยอะแยะอะวิธีอ่ะ Coffee Place อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะเลยนะคะ